เห็นเลยครับโน่นปักหลักวันนี้ครับดีเดย์ครับนะท่าน นะครับนะวีระสมความคิดครับกำลังจะไปจัดหนักจัดเต็มครับ ไม่กลัวครับไม่กลัวตายครับ นะตำรวจทหารไม่ทำกูจะทำเองครับร่วมกับชาวบ้านครับผลักดันออกไปครับ มันเป็นที่ของเราครับ แต่มันไปเซ็นนะครับ ไปเซ็นให้เขาแล้วครับ นะ เอ่อ เจ บี ซี ครับไปเซ็นให้เขาแล้วนะครับพวกคณะทำงานเจรจานะครับ นะไปยกให้เขาหมดแล้วครับ ห้ามนะครับมันไปเซ็นได้ยังไงห้ามรื้อถอนโยกย้ายครับ ห้ามรื้อถอนและโยกย้ายครับ นะที่ไหนครับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วครับห้ามรื้อถอนโยกย้ายครับ สองครับนะ <laughs> ห้ามใช้กำลังครับ นี่ครับเห็นหรือยังครับ กองทัพภาคที่สองไอ้กองทัพภาคที่หนึ่งทำอะไรได้ครับได้แต่ นะครับส่องไปครับ นะ ได้ไม่ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันผิด นะครับข้อตกลงไงครับ นะไปทำปั๊บเนี่ยครับไปยิงเขาปั๊บเนี่ยนะครับ ทำปืนหล่นปั๊บโป้งปั๊บเนี่ยเขาใส่ร้ายว่ายิงของยิงพวกเขานี่ตายเลยนะครับเขาไปร้องต่อ ยู เอ็น ได้เลยร้องต่อคลัมได้เลยนะว่านี่ครับผิดข้อตกลง เจ บี พี แล้วครับ นะห้ามนะครับห้ามรื้อละห้ามทุบห้ามรื้อได้ครับ ห้ามทุบนะครับบ่อนข้องสายตะกูห้ามทุบนะ <laughs> เห็นหรือยังครับ บ่อนซ่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ห้ามทุบห้ามเคลื่อนย้าย ช่องนะครับท่าสายลวดจังหวัดตราดครับห้ามทุบนะตึก นะครับสแกมเมอร์นะเห็นหรือยังครับบ่อนคาสิโนครับห้ามทุบ เห็นหรือยังครับไปยอมรับหมดเพราะว่าพวกนี้นะครับมันขายชาติไงครับ นี่คือการขายชาติครับ กูอยากจะดูนะครับพวกนักร้องนะครับพวกนักร้องที่มึงเคยเห่าเคยหอน โดยเฉพาะสวร้อยสามสิบแปดบวกสองสวสีน้ำเงินนะครับ ถ้างานนี้มึงไม่ร้องเนี่ยมึงหมาเลยนะ ขนาดอุ๊งอิ๊งคลิปหลุดอย่างเดียวมึงยังบอกว่าเสียเกียรติภูมิครับ เสียเกียรติภูมิของชาติครับ แต่นี้ไปเซ็นไปยอมรับให้เขาเลยเซ็นเซ็นโอนให้เขาเลยครับเหมือนกับการเซ็นโอนครับพี่น้องครับ นะ ไม่ต่างเลยครับเซ็นโอนประเทศให้เขาเลยอธิปไตยให้เขาเลยครับ นะห้ามทุบห้ามเคลื่อนย้ายครับห้ามรื้อถอน นะครับนะห้ามห้ามทุกอย่างครับนะไปยอมรับเขา นะเห็นหรือยังครับเพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของพวกมันครับ นะเพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ที่พวกมันครับตั้งแต่สิบปีที่แล้วมาครับเงินไปฝากเขาไว้ทองคำฝากไว้กับวุ้นเส้นครับ ถ้าไม่เซ็นอย่างนี้มึงก็ไม่ได้คืนดิครับ ทองคำเป็นคันรถสิบล้อครับ นะเงินเนี่ยครับเป็นเท่าไหร่ครับหลายแสนล้านครับ นะไม่ได้คืนครับ นะถ้าไม่ถ้าไม่เซ็นอย่างนี้ไม่ได้ครับเขาไม่ให้คืน นะเพราะว่าอย่างที่มันบอกแหละครับถ้าล้มอุ๊งอิ๊งไม่ได้มึงก็ไม่ได้เงินคืนครับนี่คือ step ที่สองครับข้อต่อรองของเขาหนึ่งเขาจะแฉสองเขาจะปราบนะเขาจะทำลายบ่อนมึงให้หมดครับ นะเขาจะทำเหมือนกับเคเคปาร์คครับระเบิดใส่เลยครับ <laughs> นักการเมืองสีเทาครับนะมันจะอยู่ได้ยังไงมันก็ต้องยอมเขาทุกอย่างครับ ยอมขายประเทศให้เขานะครับยอมนะครับ นะยอมขายประเทศให้เขาเห็นหรือยังครับนี่คือขายชาติ นะแต่เสแมวมันบอกว่าไม่หรอกครับเป็นการยึดเครดิต นะไอ้แมวไอ้พาราดอนไอ้ควายครับพอนโทครับ นะมันบอกว่าไม่หรอกครับไม่ใช่ขายชาติ แร่เลเฮิร์ตไม่ใช่ขายชาติครับ นะสัญญา นะครับบ้านหนองจานหนองดาแก้วไม่ใช่ขายชาติครับ นะ <laughs> กูงงงวยเป็นตัวเซ็นสัญญาสันติภาพนั่นคือเป็นการไปเซ็นยกประเทศให้เขาครับ เพราะว่าทหารทำอะไรไม่ได้ครับ เป็นเขตปลอดทหารนะครับทั้งสองฝ่ายเลยครับ มันก็โอ้โหเฮดิครับคุณเจนอ้าวออกไปครับลูกหลานออกไปไปอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับทหารเขาไม่กล้ายิงหัวเราแล้ว ไม่กล้าผลักดันเราแล้วเพราะว่ามันมีข้อตกลงใน จี พี พี อยู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่นะห้ามดื้อร้ายห้ามนะครับ ห้ามผลักดันห้ามเคลื่อนย้ายห้ามรื้อถอนนะครับ นะห้ามใช้กำลังครับนะ วีระวันนี้ครับจะจัดหนักจัดเต็มดูครับ นะ จะจัดหนักจัดเต็มครับวีระวันนี้ พี่น้องดูครับ ว่าจะขนาดไหนยังไงครับคนไทยต้องรู้ครับ นะภาพไหมครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม นะพรรคการเมืองนี่ก็สำคัญมากครับ โดยเฉพาะ ถ้าทำไมครับผมถึงไม่ให้เลือกคนกลุ่มนี้เข้ามาครับ เปรียบเทียบกับเพื่อไทยครับ นะ เพื่อไทยไม่มีเส้นครับ นะถ้าเพื่อไทยมีเส้นเนี่ยโดนขังได้ไงทักษิณครับ นะขังสองครั้งได้ยังไงครับคดีเดียวขังสองครั้งครับ เอาไปขังที่ชั้นสิบสี่นะครับนะครั้งหนึ่งแล้ว นะโรงพยาบาลเอาไปขังแล้วครับตามพรบครับมันไม่ได้ดูกฎหมายครับพรบกรมราชทัณฑ์ฉบับใหม่แก้ปัญหาแก้ปัญหานักโทษล้นคุกครับ นะ เขาทำตามกฎหมายพรบใหม่ครับแต่พวกมันไม่ยอมรับเลยครับกูเส้นใหญ่ไง กูเส้นใหญ่ครับกูต้องให้ไต่สวนใหม่ครับ นะ ศาลก็เคยตีตกไปสองครั้งแล้วครับที่คำร้องของไอ้ชาญชัยให้ไต่สวนใหม่ครับไอ้ชาญชัยไอ้นะครับไอ้ชาญชัยทนายนกเขาไอ้เจตครับ นะไอ้สมชาย นะครับนะสมชายแสวงการไอ้ชาติหมาตัวนี้ ถ้ามึงไม่ร้องเรื่องแร่เลเฮิร์ตครับ กับเรื่องนะครับ เจ บี พี ล่าสุดนะครับ เจ บี ซี ล่าสุด มึงชาติหมานะไอ้น้องนะ <laughs> นะพวกนี้ลูกทาสครับปล่อยไม่ยอมหนีครับไอ้สมชายแสวงการนี่ครับ นะไอ้ลูกทาสปล่อยไม่ยอมหนี นะครับคนพวกนี้ครับ นะเพราะว่ายังไงครับถึงไม่หนีครับรอเป็นสวลากตั้ง นะมันก็พยายามปั่นให้ประเทศชาติเกิดความเวียบวายครับ เดี๋ยวก็มีการยึดอำนาจรัฐประหารครับ นะเห็นหรือยังครับ นะมันก็เป็นสวลากตั้งอีกละครับ นะ นะไอ้ประพันธ์คุณมีไอ้ไอ้นะครับ ไอ้ถวิลเปลี่ยนสีครับนะเสรีสุวรรณพานนท์อย่างนี้ครับพวก คนพวกนี้ครับรอเป็นสวลากตั้งครับทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาครับ นะอ้าวขอบคุณนะครับกล้วยส่งให้เขากินครับ ต้องเปิดเผยเลยครับไม่ได้กล้วยเงินเลยครับสองพันล้านครับ พี ไอ มันรับไปครับ นะพวกนี้มันขายนะครับ เอาพี่น้องมาขายแดกในสภาครับ <laughs> พี่น้องยังจะเลือกมันอีกเลยครับนะไม่ใช่กล้วยแล้วนะมันเปิดเผยกันมันล่อนจ้อนกันหมดแล้วครับแม้แต่ทนายแม้แต่บิ๊กโจ๊กนะครับทนายอัจฉริยะยังออกมากล้าเปิดเผยแล้วครับ แล้วมันจะกลัวอะไรเขาไม่กลัวครับและแดงสามวาจะกลัวอะไรเขายังไม่กลัวครับ นะ ชลนนท์ครับชนะชนะนนท์ครับสสพรรคประชาธิปัตย์ครับ นะทางใต้ครับเป็นไงครับ <laughs> พรรคประชาธิปัตย์ ชวนเป็นไงชวนไอ้น้อง นะตื่นหรือยังไอ้ชวน นะมึงเนี่ยแก่เพราะกินข้าวเท่าโอ้โหครับการเมืองนะครับ นะซื้อเสียงครับนะถ้ามึงแพ้เลือกตั้งมึงก็บอกว่าซื้อเสียง ซื้อเสียงเป็นแผ่นเสียงตกล่องเลยนะครับแต่ซื้อเสียงซื้อเสียงนะครับเป็นพรรคนายทุนเป็นพรรคมีเงินครับ แต่มันเนี่ยทำตัวจนครับเป็นรัฐเป็นนายกสองสมัยไม่มีบ้านอยู่ครับท่านผู้ชม ดูสิครับเช่นการเมืองมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบสองครับท่านผู้ชมลูกแม่ค้าขายปลาทูในตลาดครับ นะจนจนครับนะตรวจสอบบัญชีไม่ถึงล้านครับท่านผู้ชมปปชตรวจบัญชีเท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ไม่ถึงล้านครับ แต่น้องมันเนี่ยโกงธนาคารนะครับ นะธนาคารกสิกรไทย สองพัน กว่าล้านครับ นะและลึกหลีกภัยครับ มันไม่แบ่งให้มึงบ้างเหรือไอ้ชวน มาซื้อเท้ามาซื้อบ้านเอื้ออาทรของทักษิณก็ได้ครับราคาไม่กี่แสนครับราคาไม่ถึงล้านครับแล้วมึงไปอยู่ทำไมล่ะครับบ้านซอยหมอเหลงครับ มันสร้างภาพเก่งครับนะอย่างน้องมันกิจหลีกภัยตอนนี้ก็โดนครับ ซื้อที่ดินทำท่าเรือนะครับ นาเกลือครับ <laughs> อ่า อ่าสี่ปีนะน้องมันเนี่ยโดนครับ แต่มันไม่โกงได้ยังไงล่ะครับ นะมันมีตำแหน่งแห่งหนจนน้องมันหมดอายุความเลยนะครับ ไอ้ระลึกหลีกภัยครับ นะโกงเงินธนาคารกสิกรไทยครับสองพันกว่าล้านครับ นะสองพันกว่าล้านนะที่มันโกงไปหนีตลอดหนีรอดครับไม่โดนจับครับ แต่น้องมันนะครับอีกคนครับที่เป็นนายกอบจจังหวัดนะครับนะ <laughs> อ่านะครับ ซื้อที่ดินแพงเกินจริงครับท่านผู้ชม สร้างท่าเรือนาเกลือครับกิจหลีกภัยครับ น้องของใครชวน <laughs> โอ้โหครับตาหน้าคนอื่นและลูกพรรคใครล่ะครับ ที่นะครับอัจฉริยะที่เขาออกมาเปิดเผยนี่ครับ นะเปิดหน้าชนนี่ใครล่ะครับชวนมึงจะว่ายังไง พรรคมึงถึงว่ามันเจ๊งครับเพราะว่ามันมันมันดำมันเน่าครับมันเน่ามานานแล้วครับ แต่เทคโนโลยียังเข้าไม่ถึงครับการตรวจสอบเส้นเงินมันไม่เหมือนก่อนแต่ตอนนี้ยุคโลกาภิวัตน์โลกการสื่อสารนะครับ นะมันนะ <laughs> นะเส้นเงินเนี่ยครับมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับอย่างบิ๊กจักโจทพูดนั่นแหละครับ